ก็ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาเจอของแปลกเนาะครับ รถไถน้อยพี่น้อง รถไถน้อยเพิ่นเฮ็ดเองเลย ฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก วะ นี่เนาะครับ ก็มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้ เฮ็ดแบบง่ายๆ เลยครับพี่น้อง เนาะ ตัวนี้ก็ใช้เป็นสลักซื่อๆ ครับพี่น้อง โอ้ รีวิวกันให้เบิ่งชัดๆ เนาะครับเนาะ นี่ตัวนี้ก็สิเป็นบังสายพาน โอ้ เกียร์เพิ่นเอามาไว้ทางหลังครับ เข้าเกียร์อยู่ทางหลังเนาะ ต่อพ่วงได้พร้อมพี่น้อง โอ้ เฮ็ดคออ่อนพร้อมบาดนี้ หัวคิดดีครับ เข้าท่าเลยครับ เพิ่นก็ใส่เป็นเหล็กเนาะครับ ต่อมา ต่อมาเพื่อที่สิมาวางเครื่องเนาะครับ วางเครื่องไว้ข้างหน้า แล้วก็เฮ็ดเป็นนั่งขับเนาะครับเนาะ สิเป็นคันเร่งมือเหมือนเดิมเนาะครับ บ่ได้ใช้เท้า เป็นคันเร่งมือปกติเนาะครับเนาะ คันเร่งมือ เร่งจากนี้มานี่ กระปุกพวงมาลัยนี่น่าจะเป็นของปิกอัพเนาะครับ กับชุดพวงมาลัย นี่เนาะครับ โอ้ ก็เข้าท่าได้แหละพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดมาเนาะ หัวคิดเพิ่น คล้ายๆ ว่าตัวนี้สิบ่แม่นรถร้านช่างหรือว่ารถอิหยังเนาะครับ น่าจะเป็นรถที่เพิ่นประดิษฐ์ขึ้นมาเองเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นตัวเตะสายพานเนาะครับ เตะสายพานเนาะ เหยียบลง ฝีมือดีครับ หัวคิดดีเนาะพี่น้องเนาะ เข้าท่าเลยครับ ก็ได้มาพ้อของแปลกอีกแบบหนึ่งเนาะครับ แถวบ้านก็มีคนเฮ็ดอยู่ครับแบบนี้ แต่ว่าก็บ่ค่อยเห็นทางใดแน่เนาะ ก็มีบ่กี่คันเนาะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นแบบนี้ เฮ็ดหลังคาใส่พร้อมเนาะครับพี่น้อง ตัวนี้น่าจะไถนาได้หรือเปล่า น่าจะบ่ทันได้เนาะครับเนาะ แต่ว่ารถที่ตามร้านช่างที่เขาเฮ็ด มันสิเฮ็ดแบบเหยียบเลี้ยวได้พร้อมเนาะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เหมือนรถไถใหญ่เฮาเลย บางคันก็ใส่ปั๊มไฮดรอลิกเนาะครับเนาะ นี่เพิ่นต่อพ่วง สงสัยว่าเพิ่นสิเอามาไว้แก่ฟืนเนาะครับ แก่ไม้แก่ตอก คล้ายๆ ว่าชุดนี้ถอดออกได้เนาะครับ นี่เพิ่นเฮ็ดแบบเจาะน็อตถอดออกได้เนาะครับ เฮ็ด ถอดเพื่อที่สิเอามาประกอบไถนาได้เหมือนเดิมเนาะครับเนาะ ใช้ได้สองอย่างครับ ปกติรถรุ่นมันสิมีหางเนาะ หางยาวๆ ต่อพ่วงมาเนาะครับ แต่ว่าคันนี้เพิ่นเฮ็ดแบบประกอบชุดล้อหน้าเข้าไป คล้ายๆ ว่าเนาะครับ เป็นประกอบชุดล้อหน้าเข้า หัวคิดคนไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลกเนาะครับ นี่นะครับ ชุดล้อหน้าก็เพิ่นก็เฮ็ดแบบง่ายๆ เลยครับ สลักสุบ บ่มีบูชมีหยังเนาะครับ เป็นชุดสลักสุบ คอม้าก็เฮ็ดเป็นสลักสุบเอาซื่อๆ เนาะครับเนาะ โอ้ เข้าท่าเด้ รถนี่ก็บ่พ้อเจ้าของเพิ่นครับ สิได้รีวิวกับเจ้าของเพิ่น แต่ว่าบ่พ้อเนาะครับเนาะ เป็นหัวคิดเข้าท่าเลยครับ เป็นกระปุกพวงมาลัยเนาะ เดี๋ยวลองหมุนเบิ่ง พวงมาลัยเบาวันพาวเวอร์พี่น้อง เข้าท่าเลย ใช้มือเดียวหมุนเลยครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่ทันแข็งแรง หรืออาจจะมีสัดส่วนที่หักไปแน่เนาะครับ เฮ็ดใหม่ๆ ก็อาจจะใช้ได้ดีเนาะครับเนาะ รีวิว ตัวนี้ก็สิเป็น โอ้ คล้ายๆ ว่าสายพานนี่สิตึงตลอดครับพี่น้อง เวลาเฮาสิเปลี่ยนเกียร์หรือว่าหยุดรถก็สิเป็นเหยียบเนาะครับ ก็สิเป็นเหยียบลงเหมือนคลัตช์รถเนาะครับ พอเหยียบลงปุ๊บ ตัวนี้ก็สิยกขึ้น มันก็สิหยุดการทำงานของชุดหลัง ก็สามารถเข้าเกียร์เปลี่ยนเกียร์ได้ แต่พอเวลาเฮาสิอันนั้น เฮาก็ปล่อยออกคือคลัตช์นี่เนาะ อ๋อ เป็นใส่สปริงดึงครับผม ใส่สปริงดึง ดึงชุดนี้เนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็สิเป็นชุดเบรกก็พร้อมพ่วงมาใส่กับตัวนี้เลย โอ้ เข้าท่าครับ เอามาบิว รีบิวใหม่นี่ โอ้ เข้าท่าเลยได้นี่เนาะครับ เป็นรถน้อย ออกปอกแอกแปก รถเจ้าบ่ โอ้ เฮ็ดเองบ่ครับ โอ้ นี่ครับ มาพ้อเจ้าของเพิ่นแหละครับ นี่ครับ เจ้าของเพิ่นน่ะ โอ้ นั่น มารีวิวให้แน่นี่ โอ้ย
มันจอดไปโดนมันยางมันอันนั้นเบิด
โอ้ เป็นจั่งใดการใช้งาน ใช้แนวใด
เอาลากขวางนี่แหละ
โอ้ ตัวนี้สิเป็นเกียร์เนาะครับ
เกียร์ที่แรกเอามานี่มันดูดดูหลายก็เลยเอามาคือเก่ามัน เอามาเสียบ แต่กี้ใส่โซ่นะ
ตัวลูกเตะมันนี่เด้ สปริงดึงแม่นบ่
สปริงดึงนี่ เวลามันเฮาก็แบบอันนี้นะ
โอ้ เฮ็ดแบบคลัตช์ธรรมดาเลยเนาะครับ
ธรรมดานี่ บ่คลัตช์ เฮาปล่อยคลัตช์มันก็ลง
โอ้ เป็นเหมือนคานเลยครับพี่น้อง โอ้ หัวคิดสุดยอด ฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เพิ่นว่า <laughs> งบประมาณจักบาทครับนี่
เบิด 7,000
โอ้ เบิด 7,000 เฮ็ดใหม่ๆ มันก็สิพอใช้อยู่เนาะ โอ้
พวกกับพวกมาได้พวก
ตัวนี้คือหยังซั่นครับ
แต่ตัวนี้ก็คันเร่งนะ
โอ้ โอ้ ใส่คันเร่งสองตัวเลย
ตัวนี้มันเวลาไอ้เฮาบ่มีผู้อันนั้นช่วยเฮาผลัก เดี๋ยวมันใช้บ่ได้นะ
ครับ
คันมีผู้สตาร์ทให้เฮาก็
ครับ ครับ โอ้ บ่ซับซ้อนครับพี่น้อง ง่ายๆ กระปุกพวงมาลัยรถปิกอัพเฮาเนาะนี่เนาะ
เบาดีเลยเด้
แม่น ถ้าหมุน ผมหมุนเบิ่งว่าหั่นว่าพวงมาลัยพาวเวอร์ โอ้ เข้าท่าเลย โอ้ นี่ครับ อันเจ้าของรถเพิ่นครับ ฝีมือขนาดหัวคิดเพิ่น อยู่บ้านนี่มีไผเฮ็ดแนวนี่บ่ หรือมีแต่ของเจ้า
มีแต่เจ้าของนะเฮ็ดเอง เขาก็จะบอกให้เฮ็ดให้อยู่ แต่ว่าขี้คร้านไง
โอ้ เข้าท่าครับ ฝีมือใส่หลังคาอย่างดีกันความร้อน ต่อพ่วงเหมือนเทรลเลอร์เลยครับ เหมือนรถไถส้มเฮาต่อพ่วงลากของเนาะครับเนาะ โอ้ ฝีมืออีหลีครับผม
มันบ่ควดคือหางนี่
แม่น แม่นบ่ครับ เพราะว่ามันขับหลังเนาะ
พวกนั้น เพราะว่าตัวนี้มันเป็นช่วงไกล
โอ้
เทิงหางหัวอยู่พุ่นบาดนี้หัวอยู่เทิงๆ ไอ้พวกเทรลเลอร์มันยังอยู่ห่างซั่นนะ
ครับ ครับ โอ้
ดึงขึ้นบาดนี้ขวดนี่ก่อน
นี่คือยังใช้งานได้ปกติเนาะครับ โอ้ พี่น้อง คักอีหลีครับ ฝีมือเพิ่น ของแปลกครับ ของแปลก งบประมาณเบิดประมาณ 7,000 กว่าบาทเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นบ่ได้รับเฮ็ดเด้อครับ
แต่โครงมันเด้
เออ บ่ แต่โครงที่ชุดเครื่อง
เขาก็ใส่หลายแฮง
ครับ ส่ำนี่ก็พอแล้วเนาะ
นี่ไอ้เฟืองเทื่อ 25 โคน
โอ้ อัดเฟืองเทื่อละ 25 โคนว่าซั่น
แต่ตัวนี้ลงต่ำๆ ไข่
โอ้ ฝีมือเพิ่นเนาะครับ
เวลานี่มันสิกด
เวลาถอย เวลาถอยเป็นจั่งใดครับ
ใส่ให้มันหนักข้างนี่ได้หลาย เครื่องก็ต้องเอาขึ้น
ครับ เวลาขึ้นลงบ่งัดเนาะ เพราะว่าเพิ่นใส่เป็นข้ออ่อน
ข้ออ่อนนะผม
คล้ายๆ ข้ออ่อน แม่นครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ เลย เอาบูชสลักมาใส่เลยเนาะ โอ้ โอ้ ได้โปรเจกต์ใหม่เลยพี่น้อง สิมาเฮ็ดรถปั้นลองเบิ่งก่อนนะ พิงได้ ขยับได้ โอ้ ฝีมือ เอา จั่งใดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ขอฝากติดตามผลงานแหน่เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ